แม่ขา
PD ดาวเด่น
อ่ะแม่ตอบบ้างแม่ชี้ตอบบ้าง
PD ดาวเด่นทั้งสามคนค่ะ
กับโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นว่า ดังสนั่น มีประเด็นตลอดเลยกับ PD Talk ค่ะ
คือจริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นมันเหมือนคนเหงามาเจอกัน
คนเหงา
จริงๆ คือเราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นเรื่องเป็นราว แต่พอเราทำอะไรที่มันไม่ได้ตั้งใจมันดันกลายเป็นแบบ
อ่า
mass อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราก็จริงจังกับเรื่องเล่นๆเลยไหมนะคะ ก็เลยตั้งชื่อรายการว่า
เออ
PD Talk แล้วก็พี่มอร์ฟีนเองเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการไลฟ์สดอยู่แล้ว พี่มอร์ฟีนก็แนะนำว่าถ้าเราจะทำเนี่ยเราควรจะทำในช่วงแบบเวลาเดิมๆนะ คนจะได้รู้ว่าเออเราไลฟ์เวลานี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรเวลานี้
ก็เลยกลายเป็นว่าทุกเที่ยงคืนนะคะกระเทยจะเริ่มตามหาละ วันนี้ talk ไหมเออใช่อย่างเงี้ยค่ะ
PD Talk อยู่ไหน
ก็ เราขึ้นทุกวันจนตอนเนี้ยเราเริ่มคุยกันจนถึงเรื่องส่วนตัวละนะคะ
ไป
<laughs>
เริ่มไม่ใช่เรื่องนางงาม
แล้ว
เรื่องคนขับรถแล้ว
แล้วเออใช่เรื่องคนขับรถเรื่องแม่บ้าน
ใช่ เอาจริงๆคือที่มันเป็นเที่ยงคืนเพราะว่าบอสบอกว่าให้นางงามอ่ะผู้เข้าประกวดตอนที่เข้ากองอ่ะลงเที่ยงคืนแล้วบอสก็บอกว่าอย่าไปแบบ
แย่งแสงน้อง
อย่าไปแย่ง engage นางงาม
engagement
อ่า
ให้ขึ้นหลังเที่ยงคืนซึ่งก็เป็นเวลาพอดีที่แม่ฟรีนลงไลฟ์สดขายของพอดี
ใช่
เออพอดีเลยเนาะเราก็มาเมาส์มอยกันแบบเรียกทีมภูเก็ตมาเรียกฉะเชิงเทรามาเรียกจังหวัดนั้นมามาจอยกันอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นมันสนุกเพราะว่าด้วยความที่แบบเราได้เหมือนแบบได้เปิดเผยความเป็นตัวเองที่ไม่ใช่แค่แบบผู้บริหาร
ใช่
PD นู่นนั่นนี่อันนี้ดูเข้าถึงง่ายดูสนุกดู joy แล้วก็เป็นคนวงในที่แท้ true อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รายการมันสนุกขึ้นแล้วก็แบบคนเนี้ยป้อนคำถามดราม่าเก่งมาก
เขาเป็น มือชง
บ้า
เออมือชง
มือชงมือชง
ไงครับมือชง
ไม่ได้ป้อนคำถามดราม่าเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้
อ๋
อ่าเราแค่เป็น
เออ
อ
ตัวแทนหมู่บ้าน
ใช่เราเป็นตัวแทนหมู่บ้านของกลุ่มนางงามเท่านั้นเองเราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็ถามไปด้วยความจริงใจอันนี้
เออ
อ่า
แหละมันเลยทำให้ PD Talk ดัง
เออ
เราไม่ได้สร้างกระแสอะไรเลยคำถามที่ถามไม่ได้เป็นคำถามที่ทุกคนไม่รู้แต่ไม่มีใครกล้าถามเฉยๆ แค่นั้นเอง
ประมาณนี้
ดังจนกลายเป็นดราม่าก็มี
ดราม่าแต่จริงๆช่วงนี้เริ่มไม่ค่อยดังเท่าไหร่ละเริ่มเงียบลงเพราะว่าดราม่าไม่ค่อยมีก็เลยเดี๋ยวต่อไปเรา
อ่า
เพราะ
ต้องมีดราม่าบ้างละ
ว่าตัดสินใจไม่พูดเรื่องดราม่าแล้ว
พอไม่พูดเรื่องดราม่า
อ่า
พอประกาศปุ๊บว่าไม่พูดเรื่องดราม่าปุ๊บคนหายไปเลยครึ่งหนึ่ง
drop เลย คนหายเลยก็ที่หลบก็คือกลัวดราม่าแต่ว่ากลายเป็นดราม่ากว่าเดิม
ก็
อืม
ก็คือก็กลายเป็นว่าเราก็ได้รู้ว่าอะไรที่เป็นเรื่องของคนอื่นก็ไม่ใช่เรื่องของฉันค่ะก็ต้องไม่ต้องพูด
เออ ถามว่ากลัวไหมสามคนเวลาพูดออกไปแล้วโดยที่เราไม่ได้
พี่กลัวมอร์ฟีพี่กลัวพิชชี่กลัวมอร์ฟีนไม่กลัว
<laughs>
คือทุกครั้งที่คุยกันอยู่หลังบ้านบอกว่าฟีนอย่าพูดหมดนะ
เบา เออ
อย่าพูดทุกเรื่องไม่พูดทุกเรื่องเท่ากับพูดทุกเรื่อง
แสดงว่าเบรกกันแล้ว
เบรกตลอดเบรกทุกวัน
ไม่เคยเบรกตลอดเบรกทุกเจอทุกครั้งที่ประชุมบอกฟีนเราต้องทำงานภายใต้ความเงียบ
ถูก ใช่
อย่าให้ขึ้นไลฟ์สด
คือก่อนไลฟ์เนี่ยเราบีบกันทุกบีบนะคะเราบีบทุกไลฟ์
ทุกปี
ตรงไหมคะ
แต่ขึ้นปุ๊บเหมือนเดิมเหมือนเดิมออกนอกบีบตลอด
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเราก็แบบ <laughs> เราต้องยอมรับไป
อ่า
อย่างเรื่องใจกันดอนเมืองเองก็เป็นดราม่าค่อนข้างหนักเหมือนกันแม่
เจกาว
คือเจ๊กันดอนเมืองเป็นดราม่าที่เกิดจากการที่เจ๊กันขึ้นมาพูดเอง
ไม่ใช่เรา
เราเปิดงานเราต้องการจะเคลียร์แบบว่า เป็นคนกลางว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะเล่าให้ฟังแต่กลายว่าเจ๊กันทนไม่ได้ ขอพูดเอง นั่นแหละจบตรงนั้นเลย ตายหมู่
ตายมูจริง
ตายหมู่ค่ะ
แรงมากตอนนี้ตายหมู่เลยเฮี้ยนมาก
เฮียนมาก
ของแรงนะ
ของแรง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 จริง
มันเป็นความที่จริงๆต้องบอกว่ามันมาจากการที่ฟรีนอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่ปิดกั้นใครเลยเอาต้องบอกว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็คุยกับชื่อว่าเฮ้ยฟรีนเราคุยแค่3-4คนดีไหมแต่ฟรีนบอกว่าเราอยากให้เกียรติ PD ทุกคนมันก็เลยเป็นจังหวะที่การให้เกียรติเท่ากับเขาไม่มีส่วนร่วมดราม่าซึ่งเราเข้าใจเพื่อนเพราะว่าเพื่อนจะพูดลับหลังตลอดว่า เราบางทีเราก็รู้สึกว่าคนมันเยอะเนาะมันคุม message ยากมากก็บอกว่าฟรีนก็บอกไม่ได้อยากให้ทุกคนขึ้น
ใช่คนมันเยอะ
ก็เป็นแบบที่เห็นซึ่งเราก็เข้าใจว่าเบื้องหลังเขาเจตนาดีอยากให้ทุกคนได้แชร์ตัวเองเขาไม่ได้ support ใจกันแต่เขาถึง
ใช่ เรารู้สึกว่า PD ก็คือทุกจังหวัดไง เราจะมาแบบจังหวัดนั้นไม่ได้จังหวัดนี้ไม่ได้มันก็จะไม่เหมาะสมไหมแต่พอตอนหลังก็เคยบอกว่า ไม่เป็นไรเอาเข้าเราแล้วกัน
<laughs> ก็หลังคือนั่งง่วงกัน3คนมา3คืนแล้ว
สามคืนแล้วด้วย
นั่ง 3คืนนั่งอย่างเงี้ย
นั่งเหงาๆมาสามคน
เริ่มเมาคนใช้เมาเลขาเมาแค่นี้แล้วอะไรเงี้ย
เก่านะเอาดี เริ่มแบบนินทาคนขับรถบ้างอะไรบ้าง ตามเรื่องตามราวไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเกิดดราม่าได้มีการทักหาเจกันไหมคะเพราะว่ามันกลายเป็นเหมือน
เจกันทักมาขอโทษเจกันทักมาขอโทษหนักมาก
บีก็ทั้งมาขอโทษเนาะ
ใช่
เออ ก็เลยบิ๊กก็บอกว่าเป็นยังไงมั่ง
บิ๊กก็ทักมาถาม take care ห่วงใย
พี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเท่ๆแต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไรเราก็เหมือนเดิมเราก็ยังแบบรู้จักกันแต่แค่ว่าวันนี้แบบสถานการณ์มันทำให้แบบอาจจะไม่ได้ไม่รู้จักกันในงานของ PD ก็ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจว่าบางที คนเราก็ คิดอย่างหนึ่งการแสดงออกอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจว่าบางทีคนเราก็คิดไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามทำความเข้าใจอะค่ะ แต่ว่าณตรงนี้ก็เคารพการตัดสินใจของบอส แล้วก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนที่เกิดกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็พูดตรงๆว่าอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะถามว่าคนบอกไม่เห็นใจเชอเอมไหมเห็นใจเชอเอมสิก็ไปเคลียร์กับบิ๊กให้อยู่ว่าแบบว่าเออบิ๊ก เรื่องนี้เดี๋ยวพี่จะพูดกับเจกันให้เจกันแบบพยายามไม่พูดนะ
จริงๆจริงๆแล้วเขาเป็นคนใจบุญนะเอาจริงพี่ว่าพี่ดุสุดในกลุ่มจริงป่ะ
ใช่
พี่จะบอกว่าอย่าเขาเป็นคนแบบว่าต้องให้คนนู้นต้องให้คนนี้เขาไม่ใช่สไตล์แบบว่า ฟาดฟันใครหรือว่าใครลับหลังอันนี้พี่การันตีว่าอยู่กับเขาพี่ต่างหากที่บอกว่าหยุดอย่าอะไรเงี้ยเขาเป็นคนแบบว่าใจดีอะใจดีอะไรเงี้ย
ก็ต้องขอบคุณบิ๊กที่แบบเข้าใจอ่ะแล้วบิ๊กก็แบบเออเห็นใจเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบกระแสมาอีกแบบนึงแต่ก็ทำให้ฟินแบบว่ารู้ว่าเออบางทีอ่ะเราเมื่อเราเสียงดังแล้วอ่ะเราพูดไม่ได้ทุกเรื่องเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อาจจะแบบว่าเมื่อก่อนยังไม่ดังไง ตอนนี้ดังแล้วก็จะแบบต้องประหยัดคำนิดนึง
แต่ถามว่ากลัวไหม
ว่า ไม่กลัว กระเทยแท็กก็ยังตอบบ้างไม่ตอบบ้างว่าช่วงนี้ดังแล้ว
เอาเป็นว่ากลางวันประชุมหมอฟินที่เราไม่พูดนะ กลางคืนขึ้นเลย
ยังคงสู้มือกระเทยเหมือนเดิมค่ะ
จะ
อาทีนี้หนูขออนุญาตย้อนกลับมาถามเรื่องนางงามสักนิดนึงค่ะไม่กับการที่ได้วีนามาอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นเหมือนแบบว่าหลายคนเขามองว่ามันเหมือนแบบมงลงหัวน้องเออตั้งแต่นี่แล้วอะไรอย่าง
มงอยู่แล้ว มงมันลอยอยู่บนหัวอยู่แล้ว
เอาจริงๆ
เงี้ย
คือการที่ผู้เข้าประกวดมาแบบตัวแม่ทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคนก็คือกล้าวัดนะ นี่คือผลลัพธ์แล้วว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้กลัววีนากันนะ
อ่า
ทุกคนก็พร้อมสู้พร้อมไฟท์
ผมฟาด
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้เราเห็นเลยว่าเมื่อวีนามาประกวดเนี่ยทำให้คนที่มาสมัครก็คือต้องมั่นใจตัวเองจริงๆว่าตัวเองจะสู้ได้ก็เลยมีแต่ตัวบนๆทั้งนั้นเลยกลายเป็นเรื่องดีไปอีก
กลาง
ก็เลยกลายเป็นเรื่องดีไปอีกค่ะ
อ่า เออ คือแม่ฟีนยืนยันว่าการที่ได้วีนามาครั้งเนี้ยจะไม่มีการแบบนอนมงหรือล็อกมงให้กับน้องเลยก็คือเราจะวัดกันที่กิจกรรมและหน้างาน
แม่ ให้ดูอย่างหนึ่งว่าแม่ฟีนนอนวงมา3 ปีแล้วไม่เข้าห้ามมา
อ่า โอ้โห
อ้าวอุ๊ยแรงแรงมาก
แรงมาก
<laughs>
คืนนี้เจอพีดีทอล์ก
แรงมาก
ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าไม่ล็อกอยู่แล้วครับเพราะว่าจริงๆสู้กันตามศักยภาพ
เออ
เออ
ตามศักยภาพอันนี้เขาเป็นสายแฟร์อยู่แล้วสายแฟร์
อ่า อ่า
สายแฟร์
อ่า
เราก็ว่ากันตามหน้างานว่ากันตามหน้างานถ้าสมมติว่าทุกคนมีคนทำดีกว่าก็ว่ากันตามหน้างานแต่ต้อง
อืม
ใช่
ยอมรับว่าตอนนี้เขาก็มาแรงจริงๆเท่านั้นเอง
อืมเมื่อกี้พี่เอสเขาพูดแล้วแม่ถามความรู้สึกหน่อยล่าสุดลูกสาวไม่เข้า
ลูกสาวอยู่ไม่ได้มาสัมภาษณ์เลยอ่ะลูกสาวเดินอยู่เมื่อกี้
อ่า
ตอนแรกเศร้า
อืม
แต่พอวันต่อไปก็รู้สึกว่าเข้าใจอ่ะ
เนี่ย
อ่า
มันจะมีแวบหนึ่งอ่ะที่แบบเสียดายอ่ะแต่ไม่เสียใจนะเพราะว่าเข้าใจบอส
อืม
เพราะว่าเราเข้าใจว่าลูกสาวเรามันมีเงื่อนไขหลายอย่างจริงเอาให้มันพร้อมก่อนค่อยมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วน้องตอนนี้น้องก็ทำใจได้แล้วน้องก็มีความสุขละน้องก็ทำอะไรได้ด้วยตัวเองแบบ ไม่ติดสัญญาใดๆน้องก็มีชีวิตของน้องไปอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็ยังอยู่ในการดูแลของฟินอยู่ค่ะตอนนี้แล้วน้องก็ เข้าใจอะไรมากขึ้นคือพอเกสจบการประกวดเกสไลฟ์สดขายของตัวเองเกสบอกว่าหนูจะทำให้เหมือนตอนที่หนูทำแคมเปญเหมือนเขาได้เรียนรู้อ่ะการเข้ากองทำให้เขาได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับคนอื่นเรียนรู้ที่จะฝ่าฟันเรียนรู้ที่จะต่อสู้ฟินว่ามันได้อะไรที่ดีกว่าไม่ดีอ่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้ารอบลึกตอนนี้แต่ว่ามันทำให้น้องได้เรียนรู้เยอะมากแล้วฟินก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีคุณภาพมากกว่าเดิมค่ะหลังจากเข้ากอง
อืม อืมอืม
อะอย่างในฐานะพี่ดีนะเราเองเราหน่อยลูกตัวเองไหมว่า
นอยไหมมันก็จะมีแว็บหนึ่งที่ว่าอุ้ยมันน่าจะอย่างนั้นมันน่าจะอย่างนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราทำได้เท่านี้เราทำได้ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วอย่างน้อยเราก็มงอ่ะพี่จบ เราก็มงแล้วพอใจละ
อ่ะ
อ่ะที่เหลือก็ปีหน้าว่ากันใหม่
อ่า
ฟินก็คงต้องปรับปรุงในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการทำนางงามเพราะว่าบางทีอ่ะฟินอาจจะปล่อยเขาเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปบางทีมันก็ต้องมีวินัยมีกฎมีระเบียบของการเป็นนางงามที่จะฝ่าฟันไปถึงเป้าหมายเพราะว่าคนอื่นเขาเหนื่อยอ่ะเราก็ต้องเหนื่อยอย่างเขาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็คงจะต้องปรับปรุงในปีต่อไปค่ะถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ บางคนน่ะทำมา 7-8 ปีก็ยังไม่ได้เข้า10เลยพี่เพราะฉะนั้นคือมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ เราอาจจะชนะบ้างแพ้บ้างเนาะเรามาแข่งไม่เป็นไรค่ะเข้าใจ
แสดงว่าการันตีแล้วว่า
ว่าปีหน้า
ต่อ
สระบุรีไปต่อ
ต่อไปแล้ว
ไปต่อ เออ
ต่อไปแล้ว โทรหาพี่เอทุกปี
ยังไงพี่
ทุกปี ยังไงพี่หนูไม่อยากต่อ
ยังไงชี่ยังไงพี่เอส
ลอกการบ้านลอกการบ้านกัน
เลย พี่ปีนี้เป็นไงหนูไม่อยากต่อเลยหนูเหนื่อยมากต่อทุกปีพี่หนูต่อก่อนนะ
เออ
อ่า
อันนี้เรื่องจริงโทรหาทุกปี
ซึ่งปีนี้ต่อไปแล้วเรียบร้อย
ยังไม่บอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวประกาศ
ยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอกทั้ง3 จังหวัด
ทั้งสองคนทั้งสามคน
ยังไม่บอก
ยังไม่สรุป
ส่งเอกสารไปยัง
ยัง
อันนี้ส่งแล้วนี้ส่งแล้ว
นี่ยังไม่ส่ง
อ่า
เดี๋ยวบอก อาจจะมีช็อก
อ่า
มีบางคนต่อและมีบางคนไม่ต่อ
อ่าแต่อย่างแมชชี่นี่จะไม่ตอบไม่ได้นะเพราะว่าปีนี้ประสบความสำเร็จนะ
ลูกเข้าสอง
ลูกสาวเรา
ลูกสาวเข้าสองเลยนะ
ลูกสาวเข้าสองก็ตามเนื้อผ้านะคะเรา
<laughs> แรง
ไม่ หมายถึงว่าเราพยายามไงถูกไหมเราสู้มากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวไปง้อเดี๋ยวไปง้อเดี๋ยวไปง้อ ก็ ตอนนี้เอาจริง ปีนี้เป็นปีแรกที่รู้สึกว่าเราเพิ่งมารับหน้าที่ของการเป็น PD MUT ด้วยซึ่งทุกปีมันไม่ได้มีตรงนี้นะคะมันก็มีจุดให้เราต้องพักตัดสินใจนิดนึงว่าเราจะยังไงต่อในการถือสองเวทีร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพูดตรงว่าเราเจอดราม่าทุกปีกับการที่เราถือ2 จังหวัดแล้วเราพยายามจะเลี่ยง2จังหวัดมากปีนี้เราตั้งใจว่าเราจะไม่เอาแล้ว2จังหวัดนะคะบอกทุกคน
อืม เดี๋ยวมา
อ่า
แล้วแต่พอเรามาจับ MUT ปุ๊บแล้วต้องจัดแกรนด์พร้อมกันมันก็คือ2เวทีอยู่ดีนะคะก็เลยกลับมาตั้งสติกับตัวเองก่อน
อ่า
คิดหนักเหมือนกัน
แล้วอย่างพี่เอสล่ะคะ
จริงๆเหนื่อยทุกปีเลยนะตั้งใจเลิกทุกปีเลย แล้วก็เดี๋ยวดูตอนวันต่อแล้วกันจริงๆตั้งใจเลิกทุกปีแต่
เออ
ไม่รู้ทำไมเนาะไม่รู้ว่าอะไร
มุกออนเป็นวงกลม
เพราะว่าไม่รู้ว่าทำไมเราถึงเซ็งทุกปีไม่ได้ตั้งใจเลิกเพราะมันไม่ดีเพราะว่าเหนื่อย
อ่า
เอาจริงๆตอนที่แบบ final มิสแกรนด์สระบุรีอ่ะจะเห็นว่าฟินทำ scene ตอนจบอ่ะเป็นทีมงานออกมาแบบว่าขอบคุณที่รักกันก็กะว่าจะโบกมือลาแล้วแหละตั้งใจจะ
ตลอด
bye แล้วแต่ด้วยหลายๆอย่างเรากำลังก็เลยต้องตัดสินใจอีกทีนึงว่ายังไงนะคะแต่ว่าใจก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนไม่อยู่กับเวทีนี้ก็คือไม่อยู่กับเวทีไหนเลยค่ะแค่นั้นเอง
แต่พี่เอสก็คือปีนี้น้อง จังหวัดของพี่ก็คือค่อนข้างที่จะแบบเงียบ
สาวเงียบเงียบเออ
มันก็อาจจะเป็นการที่เราต้องรู้สึกว่าปีนี้เราเรียนรู้เนาะว่าการทำนางงามเนี่ยยิ่งมาเจอฟินกับชี่จะรู้ว่าเบื้องหลังเขาทำเยอะจริงๆหมายความว่าจริงๆต้องบอกว่าพี่พูดตรงๆนะครับว่าพี่ทำสู้ฟินกับชี่ไม่ได้ พอมาสนิทกันก็คิดว่าปีหน้าก็คงเรียนรู้จากเขาแล้วก็ตั้งใจอยากจะให้มันดีขึ้นคิดว่าถ้าทำปีหน้านะเพราะว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เคยได้รองหนึ่งแล้ว
อ่า
ปีหน้าเราก็ทำให้ดีขึ้นฉะนั้นเนี่ยปีนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์เพราะว่ามันก็มีบางจุดที่เราอาจจะพลาดไปเราพลาด